แล้วก็ได้รับความรู้นะเกี่ยวกับความตายกับภาวะใกล้ตาย ในมุมมองของแพทย์เช้านี้ก็ อยากจะเพิ่มอีกมุมมองหนึ่งก็คือมุมมองของพุทธศาสนา ซึ่งน่าเป็นประโยชน์กับพวกเรา โดยเฉพาะในการดูแลผู้อื่น คือพุทธศาสนาเนี่ยมองว่า ชีวิตเนี่ยประกอบไปด้วยกายกับใจเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาพูดถึงการดับชีวิตหรือความตายเนี่ย มันก็จะมี สองส่วนที่ควรพิจารณาร่วมกัน ก็คือการแตกดับทางกายแล้วก็การแตกดับทางใจ ส่วนใหญ่เนี่ย เวลาพูดถึงความตายเนี่ย เราก็มอง แต่เรื่องกาย หรือเอา อาการทางกายเป็นตัววัด เช่นหยุดหายใจ หัวใจหยุดเต้น หรือสมองตาย ในอนาคตก็อาจจะมีตัวชี้วัดตัวใหม่ที่ดีกว่าสมองตาย แต่ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องของกาย แต่ที่จริงแล้วเนี่ยในทางพุทธศาสนาเนี่ยเท่านี้เนี่ย ยังไม่เรียกว่าตายสนิทหรือว่าตายสมบูรณ์ มันต้อง ความตายสนิทความตายอย่างสมบูรณ์เกิดขึ้นได้เมื่อ ไม่ใช่แค่กายที่ดับจิตก็ดับไปด้วย พระพุทธเจ้าเคยตรัสว่า คนเราตายเมื่ออายุ ไออุ่น และวิญญาณดับหรือว่าละจากร่าง อายุและไออุ่นนี่ก็คือเรื่องกายส่วนวิญญาณก็คือจิต การแตกดับความตายเนี่ยมัน จะเรียกว่าตายอย่างแท้จริงก็เพราะก็เมื่อ กายและจิตเนี่ยมันดับ แต่ก็ไม่ใช่ว่าดับพร้อมกันนะกายไปก่อนแล้วจิตค่อยตามไปทีหลัง ทางพุทธศาสนาแบบวัชรยานจะอธิบายละเอียด เป็นระบบ เริ่มต้นด้วยความตายเริ่มต้นด้วย ความแตกดับทางกาย และเนื่องจากกายเนี่ยหรือรูปเนี่ยนะมันประกอบไปด้วยดินน้ำไฟลม ถ้าเป็นคนที่ตาย ด้วยอาการธรรมชาติมันคือป่วยตายแล้วก็ไม่มีการแทรกแซง ด้วยเทคโนโลยี เพื่อที่จะ ยืดชีวิตเอาไว้เนี่ย ความตายมันก็เริ่มต้น ที่การแตกดับของธาตุดินก่อน ธาตุดินเนี่ยก็เกี่ยวกับเรื่อง กล้ามเนื้อ หรือส่วนที่มันทึบตันเช่น ร่างกายอ่อนเพลียไม่มีเรี่ยวไม่มีแรง เดินไม่ได้ต้องนั่งและจากนั่งก็เป็นนอนอันนี้ก็เรียกว่าธาตุดินมัน ค่อยแตกดับแล้วก็ค่อยผายผอมไปเรื่อยๆจากนั้นก็ธาตุน้ำนะธาตุน้ำก็แปรปรวน ซึ่งปกติก็เช่นปากแห้งคอแห้งบางทีตาก็แห้ง ผิวแห้ง แต่บางคนก็อาจจะมากเกินไป เหงื่อไหลเรื่องเหงื่อกาฬ หลังจากที่ธาตุน้ำแปรปรวนแล้วก็ถึงคราวของธาตุไฟ ร่างกายก็เริ่มเย็นลงเย็นลงเย็นลง บางคนก็เย็นจากเท้าขึ้นมาบางคนก็เย็นจากหัวลงไปบางแต่บางรายก็ร้อน ที่ว่าธาตุไฟกำเริบ หนาวๆแบบนี้อาจจะไม่ต้องห่ม ผ้าเลยก็ได้ และสุดท้ายก็ตามด้วยธาตุลมนะคือการหายใจเริ่มมีปัญหา พอใกล้ตายก็หายใจเหนื่อยหอบ และสุดท้ายก็หมดลม นั่นเรียกว่าการแตกดับของ ของร่างกาย ซึ่งมันก็จะเกิดควบคู่กับ การ ความแปรปรวนในเรื่องของการรับรู้ คือพอธาตุดินแปรปรวนนี่การเห็นเนี่ยมีปัญหา พอธาตุน้ำแปรปรวนการได้ยินก็มีปัญหา พอธาตุ ไฟแปรปรวน การได้กลิ่น ก็มีปัญหา และเมื่อธาตุลมแปรปรวนนี่การรับรู้ความรู้สึก การสัมผัส ก็จะ ไม่รับรู้ละคือแตะเนื้อต้องตัวเขาก็ไม่รับรู้ แต่ข้อดีก็คือว่าความเจ็บปวดทางกายซึ่งเรากลัวกันเนี่ย จิตมันก็จะไม่รับรู้ละ กายเป็นยังไงใจมันไม่รับรู้ละ อันนี้ก็อาจจะเป็น ข่าวดีนะสำหรับ พวกเรานะที่กลัวว่า ตอนใกล้ตายมันจะปวดหนัก มันก็ปวดจริงแต่พอถึงช่วงที่ใกล้ตายเนี่ยก็จะ ก็จะไม่รับรู้แล้ว แต่ก็บอกได้ยากว่า ก่อนตายกี่นาทีก่อนตายกี่ชั่วโมงนะไอ้ภาวะที่ไม่รู้สึกเจ็บปวด คราวนี้พอ ดินน้ำไฟลมนะแตกดับ หายใจแล้ว หัวใจหยุดเต้นแล้วถามว่าตายหรือยังตายสนิทหรือยังก็ยังตอบว่ายัง เพราะว่ากาย เพราะจิตเนี่ยมันยังไม่ดับ ก็ต้องรอให้จิตเนี่ยมันแตกดับ ซึ่งทางทิเบตเขาก็ แจกแจงว่ามีสี่ขั้นตอนไปสุดท้ายที่ ภาวะแสงกระจ่าง คือภาวะที่มันจิตมันเหมือนกับว่ามีแต่แสงสว่าง แล้วพอพอพอแสงกระจ่างมันดับก็จึงเรียกว่า ตายสนิท ทางทิเบตก็มีปรากฏการณ์ประเภทว่า หยุดหายใจหัวใจหยุดเต้นแล้วแต่ว่า ตัวยังอุ่นๆอยู่ ศพก็ยังไม่เน่าผ่านไปสามวันเจ็ดวัน บางทีถึงกับ สองสามอาทิตย์เนี่ยศพก็ยังไม่เน่า อันนี้ก็เพราะว่าเขารู้วิธีที่จะประคองภาวะแสงกระจ่างเอาไว้คือไม่ยอมให้มันดับ แต่นี่ก็เป็นเทคนิคขั้นสูงนะทางเถรวาทเราก็ไม่ได้สอนแต่ทางทิเบตก็สอนกัน เพื่อให้ เป็นโอกาสที่จะได้ เรียกว่าพิจารณาสัจธรรม จนหลุดพ้น ท่านกัมมปะที่สิบหกที่ไปมรณภาพที่อเมริกาเนี่ยหมอก็ ทึ่งมากว่า หัวใจท่านหยุดเต้นแล้ว แต่สามสิบหกชั่วโมงหลังจากนั้นก็ยังอุ่นๆอยู่ อันนี้คนที่เบตเขาก็รู้ว่าธรรมดาเพราะว่าท่านกัมมปะนี่ท่าน ภาวนาได้ อยู่ในระดับสูงมาก คราวนี้เนี่ยที่มันน่าสนใจหรือว่า เป็นประโยชน์กับเราในการรู้เรื่องนี้ก็คือว่า เมื่อ หัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่เนื่องจากจิตเนี่ยยังไม่ดับ เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าการรับรู้ยังเกิดขึ้นได้ รับรู้ก็คือว่าเห็นเมื่อจะได้ยิน แต่มันเป็นจิตที่รับรู้นะไม่ใช่กายเพราะกาย โดยเฉพาะสมองนี่ก็เรียกว่า ไม่ทำงานแล้ว อย่างที่เราได้ฟังเมื่อวาน สมองไม่ทำงานแต่จิตยังรับรู้ได้อันนี้ก็เพราะว่า สมองกับจิตนี่มันคนละส่วนกัน ทุกคนไปคิดว่าจิตนี่คือสมองอันนี้สมัยใหม่แต่ว่าจริงๆแล้วจิตกับสมองมันแยกกัน แต่มันก็เนื่องกัน ถามว่ารู้ได้ยังไงว่า เมื่อกายแตกดับแล้วจิตยังรับรู้ได้ มันก็มี ปรากฏการณ์หลายอย่างที่พอจะอนุมานให้ อนุมานลักษณะนั้นได้ คือมันมีคนจำนวนไม่น้อยเนี่ยที่ หัวใจหยุดเต้น แต่พอช่วยฟื้นเขาขึ้นมาเนี่ยเขาพบว่าเขาบอกว่าเขาเห็น ผู้ชายคนหนึ่ง หัวใจหยุดเต้นกระทันหันก็ หมอก็รีบก็คนก็รีบพาส่งโรงพยาบาลเพื่อทำการช่วยชีวิต นะก็มีการปั๊ม แล้วก็มีการใส่ท่อ คนไข้คนนี้เนี่ย เนื่องจาก ใส่ฟันปลอมเนี่ยพยาบาลก็ต้องถอดฟันปลอมออกก่อนแล้วใส่ท่อเข้าไปช่วยหายใจ ช่วยชีวิตไว้ได้ ก็ไปพักฟื้นอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่อาทิตย์หนึ่ง ในวันหนึ่งชายคนนี้เห็นพยาบาลคนหนึ่งเดินผ่านมาแกก็ ทักเลย คุณใช่ไหมที่ถอดฟันปลอมผม นี่เขาเห็นได้ยังไง ตอนนั้นเขาสลบ หรือไม่รู้ตัว อาจจะเรียกว่าร่างกายนี้ไม่แทบสมองแทบจะไม่ทำงานเท่าไหร่แล้ว เรียกว่าสมองส่วนการรับรู้ทางตา แต่เขาก็ยังเห็นนะไม่ใช่เห็น ภาพหลอนแต่เห็นความจริงเห็นภาพจริง มีคนหนึ่งเนี่ยหัวใจหยุดเต้นหลังจากที่ ผ่านการรักษา มะเร็ง ตอนที่เจอ คีโม เจอการฉายแสงแพ้เท่าไหร่เขาก็ ยังมีความหวังว่าจะรอด ก็อดทน แต่แล้วเนี่ยวันหนึ่งคืนวันหนึ่งหัวใจหยุดเต้น หมอช่วยขึ้นมาได้ แกก็รู้ว่าอนาคตแกคงจะไม่รอด ก็เลยบอกหมอหมอถ้าหัวใจหยุดเต้นอีกไม่ต้องปั๊มแล้วนะ บอกว่ากลางดึกเนี่ย คืนหนึ่งหัวใจหยุดเต้นอีก หมอเจ้าของไข้ หมอ ไม่หมอเจ้าของไข้ไม่อยู่หมอเวรก็ไม่รู้ ก็ไปปั๊มมันขึ้นมา วันรุ่งขึ้นเนี่ยพอแกรู้ตัว แกก็เรียกลูกเรียกหลานมาต่อว่า ข้าว่าจะไปสบายแล้วเชียว เรียกข้ากลับมาอีก แล้วแกก็เล่าว่าตอนที่หัวใจหยุดเต้นเนี่ยเห็นตัวเองเนี่ย จากมุมสูงนะ เห็นเด็กที่จ้าง มาดูแลเนี่ยวิ่งไปเรียกหมอพยาบาล แล้วก็เห็นตัวเองแล้วถูกปั๊ม แต่ตอนนั้นไม่รู้สึกปวดไม่รู้สึกอะไรเลยกลับรู้สึกสบาย ในใจคงจะนึกว่าเนี่ยถ้าไปตอนนี้ก็ดีนะสงบสบาย พอรู้ว่าจะไม่ตายนี่ผิดหวังนะ ต้องเรียกเลยเรียกลูกเรียกหลานมาว่า ตอนหลังแกก็หัวใจหยุดเต้นอีกครั้งหนึ่งนะคราวนี้ก็ไม่มีใครปั๊มไง แกเห็นได้ยังไง มันไม่ใช่ hallucination มันไม่ได้เห็นญาติพี่น้องที่ตายแต่เห็นสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงๆในเวลานั้น National Geographic ก็เคยเล่าเคยเขียนถึงผู้หญิงคนหนึ่ง National Geographic ฉบับนั้นก็พูดถึงเรื่องภาวะใกล้ตาย ผู้หญิงคนหนึ่งไปผ่าตัดแล้วก็ หัวใจหยุดเต้นอันนี้เป็น อ่าเป็นเป็นเป็นส่วนหนึ่งกระบวนการผ่าตัด พอใจหยุดเต้นแกก็เห็น แค่จิตมันถอดออกมาจากร่าง เห็นจอมอนิเตอร์ แล้วก็จิตก็ออกไปนอกห้องผ่าตัด แล้วก็ไปเห็นพ่อของตัวเอง นะกำลังอยู่หน้าตู้กดนะ คงจะซื้ออะไรนะในตู้นั้นนะหยอดเหรียญ ตอนนั้นมันดึกมาก เมื่อผ่าตัดเสร็จแกก็ฟื้นขึ้นมา แกก็เล่าให้พ่อฟังนี่พ่อตกใจ แปลกใจ เพราะพ่อบอกว่าตอนนั้นเนี่ยมี ไม่มีใครเลยนอกจากพ่อ บริเวณนั้นมันไม่มีใครมันดึกมาก ลูกสาวรู้ได้ยังไง มันก็คงอธิบายได้อย่างเดียวนะคือว่าเห็นนะถามว่าเห็นด้วยก็เห็นด้วยจิต ร่างเนี่ยมันนอนอยู่นะในห้องผ่าตัดสมองก็ ไอ้ส่วนที่รับรู้ เห็นมันก็คงจะไม่ได้ทำงานอะไรนะ นอกจากเห็นก็ได้ยินนะ ด้วยเหมือนกัน คนที่หัวใจหยุดเต้น นะก็ยังสามารถได้ยินได้ เพื่อนอาตมาคนหนึ่งนะ รักษาตัวที่โรงพยาบาลเพราะว่าวันหนึ่งเกิดแพ้ยาอย่างหนักหายใจไม่ออก ดิ้นเลยนะ ดิ้นเลย ก็ถูกพาตัวไปนะห้อง emergency ตอนแรกแกปวดมาก แล้วถึงจุดถึงจุดหนึ่งแกก็ ความปวดก็หายไป ได้ยินพยาบาลพูดกับหมอ ว่าหัวใจหยุดเต้นแล้ว นะ บี พี วัดไม่ได้ ชีพจรก็จับไม่ได้ แปลว่าอะไรแปลว่าตายไปแล้วชั่วขณะ ตอนหลังก็ฟื้นขึ้นมาได้นะ พอรู้ตัวนี่บอกปวดคอมากเลยเจ็บคอมาก เพราะว่าโดนใส่ท่อ แต่ตอนที่หมออีลงตุงดังเนี่ย ขณะที่เขาไม่หายใจ นะ หัวใจไม่เต้น ไม่ได้รู้สึกเจ็บอะไรเลย แต่ได้ยินได้ยินหมอได้ยินพยาบาลพูด อันนี้มันก็นี่คือภาวะที่เกิดขึ้นกับคนที่ ถือว่าตายทางการแพทย์ แต่ว่าถูกช่วยให้ฟื้นขึ้นมาได้ เราก็เลยรู้ว่า เขายังสามารถจะรับรู้ได้ทั้งที่ตามองไม่เห็นทั้งที่ปิดตาก็ยังเห็น ทั้งที่หัวใจหยุดเต้นก็ยังได้ยิน นั่นก็ ก็พอจะอนุมานได้ว่าคนที่ตายจริงๆหมายถึงว่า หัวใจหยุดเต้น ไม่สามารถจะเอาฟื้นขึ้นมาได้เนี่ย ถ้าจิตก็ยังไม่แตกดับเขาก็ยัง น่าจะรับรู้ หรือเห็น อาตมาเคยมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้ ไปเยี่ยม แม่ของเพื่อนที่กำลังจะตาย ไปถึงบอกว่า ตายแล้ว หมอบอกว่าตายแล้ว เมื่อชั่วโมงที่แล้ว คือตายไปแล้วชั่วโมงหนึ่ง แต่ว่า สันเครื่องเรียกว่าสายที่มันต่อกับมอนิเตอร์ต่างๆก็ยังไม่ได้ถอดอาตมาก็มีความเชื่อว่า คุณยายก็ยังรับรู้ได้ เพราะมันแค่ชั่วโมงเดียวเท่านั้นเอง ก็เลยคุย คุยแล้วก็นำทางแก คุยให้นึกถึงพระแล้วก็ให้ปล่อยวางทุกสิ่ง เนื่องจากลูกเขาเนี่ยเตรียมจะให้แม่ถวายสังฆทานก็เลย มีการถวายสังฆทานอย่างที่ตั้งใจไว้ ต่อมารับสังฆทานเสร็จนะก็ กรวดน้ำ ยะถาให้พร ลูกสาวกรวดน้ำ เสร็จแล้วก็รีบไปเลยเพราะว่ามีอีกงานก็คืองานอบรมนี่แหละแถวพุทธมณฑล ตอนนั้นไปที่โรงพยาบาลภูมิพล ลูกเขาเล่า ในเวลาต่อมาแล้วจากนั้นเนี่ยเพราะว่าไม่ได้มีเวลาคุยกันนะเราก็รีบไปแล้วเขาก็เล่า บอกว่าตอนที่อาตมาคุยกับแม่เขาเนี่ย ไอ้สัญญาณไอ้มอนิเตอร์เนี่ย มันบอกว่าหัวใจนี่มันเต้น สัญญาณชีพ สัญญาณหัวใจเนี่ยมันเต้น ก็ไม่รู้เป็นความบังเอิญเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคหรือว่า คุณยายแกรับรู้ได้จริงๆนะว่า อาตมากำลังพูดอะไร กับคุณยาย นี่นี่มันก็เป็นไปได้นะว่าคนที่เขาตายเนี่ย แม้หัวใจหยุดเต้นแล้ว แต่ว่าการรับรู้ก็ยังเกิดขึ้นได้จิตยังทำงานต่อไป อยู่สักระยะหนึ่ง บางที จิตของคนตายจะยังไม่รู้ได้ซ้ำว่าตัวเองตาย โดยเฉพาะถ้าเป็นการตายแบบฉับพลันอุบัติเหตุ อย่างมีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยนุ่งขาวห่มขาวจะไป ทำบุญที่วัด ใกล้บ้าน ต้องข้ามถนนไป ปรากฏโดนรถชนตายคาที่ แต่ปรากฏว่าคนในวัดเนี่ยเห็นเธอ มาที่วัด ในช่วงใกล้ๆกัน คนที่วัดก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นมันมีการชนกันตายหน้าวัด ถ้าสิ่งที่คนวัดเนี่ยเห็นเนี่ยจริงเนี่ยมันก็แปลว่า ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยจิตของเธอยังไม่รู้ว่าเธอตาย ร่างกายนี่นอนกองกับพื้นแล้ว แต่จิตเนี่ยด้วยความมุ่งมั่นที่จะมาทำบุญ ก็เลยทำงานต่อไป งั้นเมื่อ เรารู้แบบนี้นะ เวลาเราดูแลคนใกล้ตายจนกระทั่งเขาหมดลมเนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปคิดว่าเขาหมดการรับรู้แล้ว การรับรู้ยังเกิดขึ้นได้ เพราะนั้นเวลาจะ ทำอะไรกับร่างของเขาหรือเวลาจะพูดกันพูดคุยกันเองก็ต้องระวัง บางคนก็ทะเลาะกัน พี่น้องทะเลาะกันเรื่องงานศพเรื่องการรักษา ทะเลาะกันเรื่องแบ่งสมบัติ ผู้ตายก็จะยังรับรู้ได้แล้วก็อาจจะจิตอาจจะเศร้าหมอง ถ้าจิตเศร้าหมองจนถึงวาระจิตสุดท้ายนี่ก็ไปไม่ดีนะเพราะจิตสุดท้ายเป็นตัวกำหนด ว่าจะไปสุคติหรือทุคติ ถ้าจิตสุดท้ายเป็นกุศลก็ไปดีจิตสุดท้ายเป็นอกุศลก็ไปไม่ดี จิตท้ายเป็นอกุศลหมายความว่าก็หมายความว่ามีความวิตกมีความห่วง มีความหวง มีความโกรธมีความรู้สึกผิดเนี่ย พวกนี้เนี่ยถ้าหากว่าอารมณ์นี้มันครองจิตจนกระทั่งจิตสุดท้าย ที่เรียกมรณาสันนวิถีเนี่ย ก็ไปอบายเลย แต่จิตสุดท้ายเป็นกุศล น้อมนึกถึงพระรัตนตรัย ถึงความดีที่เคยทำ หรือจิตเนี่ยเป็นปล่อยวาง มีแต่ความมีแต่ตัวรู้ ก็ไปดี ที่ถ้าจิตเนี่ยเห็นสัจธรรมเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เรียกว่า หลุดพ้นจากวัฏสงสารได้เลย ในเรื่องการน้อมจิตผู้ใกล้ตายก็ จะได้คุยกันนะ ตอนเช้าวันนี้ แต่นี้ก็เป็น เรื่องที่เราน่าจะรับรู้หรือว่าพึงจะสังวรเอาไว้ นี่ขนาดคนตายเนี่ยนะที่ หมอวินิจฉัยว่าตายแล้ว ก็ยังมีโอกาสจะรับรู้ ได้นับภาษากับคนที่ยังเป็นผัก คนที่โคม่า ยังมีลมหายใจอยู่เนี่ยก็จะรับรู้ไม่ได้เชียวหรือ และบางอย่างก็เป็นเรื่องที่ น่าประหลาด อาจารย์อมโรนะท่านเล่าว่ายายของท่านเนี่ย เป็นผักมาสี่ปี และวันหนึ่งเนี่ย ก็ จะเรียกว่าอะไรร่างกายผิดปกติป่วยหนักอย่างแรง หมอวินิจฉัยว่าจะต้องผ่าตัด ลูกๆเนี่ย ลูกๆก็คือ โยมแม่หรือว่า ป้าน้าของท่านอาจารย์อมโรเนี่ยก็มาปรึกษากัน ปรึกษาตกลงกันว่าอย่าผ่าเลย ให้แม่ไปอย่างธรรมชาติดีกว่า ปรากฏว่าพอตกลงกันเสร็จ ไม่รู้ทันทีหรือหลังจากนั้นเนี่ย ไข้เนี่ยคุณยายเนี่ย ก็พูดขึ้นมาว่า thank you สี่ปีเนี่ยมีพูดประโยคคำเดียวคือ thank you แล้วก็ไม่นานจากนั้นก็เสียชีวิต เป็นผักเนี่ยนะ ได้ยินนะ อาจจะยังรับรู้อะไรต่างๆได้มากมาย อันนี้มันเป็นที่ยืนยันกันแล้วว่าเป็นไปได้เพราะว่ามันเคยมีการสแกนสมองคนที่เป็นผัก จากอุบัติเหตุนะผักมันมีหลายแบบผักจากอุบัติเหตุเนี่ยมันก็อาจจะเป็นผักชั่วคราว ไม่ใช่ผักถาวร หมอก็สั่งคนไข้ ว่าให้จินตนาการว่า กำลัง เดินเล่นอยู่ในห้อง แล้วก็จินตนาการว่ากำลังเล่นเทนนิส บอกว่าสมองส่วนที่ ทำงานเกี่ยวกับภาษาเนี่ยมันมันสว่าง สมองที่เกี่ยวกับเรื่องการ ควบคุมกล้ามเนื้อ เรียก premotor cortex เนี่ยมันก็ทำงาน เวลาจินตนาการว่าเราเดินเนี่ยนะ สมองมันก็ทำงานมันก็ว่าเราเดินจริงๆนะแต่ว่ามันทำงานใน ในดีกรีที่ต่ำกว่าเราเดินจริงๆนักเล่นเปียโนเนี่ยเขาจินตนาการว่าเขากำลังดีดเปียโนเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าเขาได้ซ้อมเปียโน สมองมันทำงานแม้คล้ายๆกันแม้ไม่ว่าในยามทำ ทำจริงๆหรือว่าคิดเอา ผลการทดลองเนี่ยเขาก็เอาไปผลผลของผลสแกนสมองก็ไปให้ ไปเปรียบเทียบกับอาสาสมัครที่ได้รับคำสั่งแบบเดียวกันอาสาสมัครที่เป็นคนปกติ พบว่าผลสแกนสมองเนี่ยเหมือนกันเลยแยกไม่ออกว่าคนไหนเป็นผักคนไหนปกติ มันก็แปลว่าคนที่เป็นผักเนี่ยเขายังรับรู้ได้แต่เขาไม่สามารถจะสื่อออกมาได้ แต่เชื่อว่าคนที่เป็นผักยืดเยื้อผักถาวรนี่ก็คงจะเป็นอย่างนั้นมันก็มีเคสหลายเคสที่ เส้นเลือดในสมองแตก ไม่ใช่เพราะอุบัติเหตุนะแต่ว่ามันเกิดสโตรกแล้วก็สมองตาย แต่ว่า ได้รับการฟื้นขึ้นมา จนกระทั่งตื่น แล้วก็สามารถจะเดินเหินได้เกือบจะปกติซึ่งเป็นเรื่องอัศจรรย์เขาก็เล่าว่าตอนที่หมอมา มาคุยกันเองเขาก็ได้ยินตอนที่หมอมาบีบเท้าเขาเพื่อจะดูว่าเขาเป็นผักหรือเปล่า เขาบอกเขาปวดมาก ปวดมากแต่พูดไม่ได้อยากจะบอกให้หมอหยุด หยุดทำได้แล้วแต่พูดไม่ออก แต่พอฟื้นขึ้นมา เขาก็เล่ามันก็ทำให้เราก็เลยรู้ว่าภาวะจิต หรือความรู้สึกของคนที่เป็นผักนี่ อาจจะไม่ต่างจากคนธรรมดา ทีนี้มันมีการ การ จำแนกคนที่เป็นผักว่ามันจะมีกลุ่มหนึ่ง ที่เราจะเรียกว่า จะเรียกว่าเป็นผักไม่ได้นะแต่เรียกว่าเป็น คนไข้ประเภท minimally conscious patient เอ็ม ซี พี ก็คือยังรับรู้ได้ เวลาเพื่อนคุยเรื่องตลกบางทีหัวเราะนะ เป็นผักเนี่ยนะ แต่พอเพื่อนมาคุย โจ๊กบางโจ๊กนี่หัวเราะเลย หรือบางทีภรรยามาร้องห่มร้องไห้ พอรู้สึกว่าชีวิตลำบากหลังจากที่สามีเป็นเป็นผัก แล้วคนไข้ก็น้ำตาไหลนะ แล้วก็น้ำตาซึมเฉพาะเวลาภรรยาก็มาร้องห่มร้องไห้ไม่ใช่ว่า น้ำตาซึมน้ำตาไหล ในกรณีอื่น อันนี้ก็เลยเชื่อว่าเนี่ยเขารับรู้ได้โคม่าเองก็ยังรับรู้ได้นะอันนี้ เราก็เคยได้ยินมาหลายรายแล้ว พอฟื้นขึ้นมาก็ มาเล่าว่าได้ยินหมอหมอพยาบาลพูดถึงตัวเองว่าอย่างไร บางทีก็พูดถึงตัวเองอย่างไม่สุภาพ บางทีก็เอามาล้อเล่นเจ้าตัวก็โกรธแต่ว่าก็ไม่สามารถจะสื่อสารอะไรได้ มีรายนึงที่แปลกมากนะ อันนี้ก็มีการบันทึกเอาไว้ ศักดิ์ชัยกายนะนี่บางคนก็รู้จัก เพื่อนเขาเป็นนักแต่งผมที่มีชื่อนะชื่อเป็ด นะเป็นคนดังในวงการแฟชั่นเป็ดนี่เป็นมะเร็ง ตอนหลังก็ทรุดจนกระทั่ง อาการก็แย่ลง มีช่วงนึงเนี่ยศักดิ์ชัยแกก็ไม่ได้ไปเยี่ยมเป็ด วันหนึ่งตอนเที่ยง ก็ได้โทรศัพท์จากเป็ด เป็ดมาบอกว่าเนี่ย พี่ หนูจะไปแล้วนะ ศักดิ์ชัยถามไปไหน หมอบอกว่าหนูจะอยู่ได้ไม่นาน เฮ้ยแกจะไปได้ไงเสียงยังใสอยู่เลย ไม่รู้ละ หมอบอกนี่แหละพี่ถ้าจะมาก็รีบมานะ ศักดิ์ชัยก็รีบบึ่งรถไปเลยนะถึงโรงพยาบาลเนี่ยบ่ายสอง ไปถึงปรากฏว่าเป็ดโคม่า ก็เลยถามว่าเป็ดโคม่าเมื่อไหร่ ก็ได้คำตอบโคม่าแต่ตีสองนะ ศักดิ์ชัยก็งงเอ้าเมื่อกี้ยังคุยโทรศัพท์กันอยู่เลย เนี่ยแล้วโชว์โทรศัพท์ไปดูมีมีการ มี record ว่าเป็ดโทรมาตอนเที่ยงสองนาที แล้วโทรศัพท์เป็ดอยู่ไหน มีใครไปใช้ หรือเปล่าก็ไม่มีใครยุ่งเลยโทรศัพท์เป็ดอ่ะ แล้วโทรศัพท์เป็ดอยู่ไหนอยู่ในเก๊ะ ก็ไปเอามาดูปรากฏว่ามันก็มีการ record ว่าโทรมาหาศักดิ์ชัยเที่ยงสองนาทีเหมือนกัน ก็ตกลงใครโทรนะ ก็คงมีคนเดียวที่โทรนะ คือเป็ด แล้วเป็ดโทรมาได้ยังไง คงไม่ได้กดปุ่มแน่นะ แต่แปลกนะเดี๋ยวนี้ นะคนที่ ใกล้ตายหรือคนที่ตายไปแล้วเนี่ยบางทีก็ ส่งข่าวทางโทรศัพท์ได้ เด็กคนหนึ่งเนี่ยเป็นมะเร็งเนี่ยเป็นลิวคีเมียแล้วแก ระยะตอนหลังแกก็มาขอขอมาขอมารักษาตัวที่บ้าน แล้วก็สุดท้ายแกก็หมดลม ขณะที่พ่อแม่เนี่ยกำลังอยู่ กำลัง ทำอะไรกำลังอยู่กับเตียงนะอยู่ข้างเตียง ก็มีรถ ส่งออกซิเจนมา บอกว่าเนี่ยเอาออกซิเจนมาส่ง พ่อแม่ของเด็กบอกไม่ต้องแล้ว ไม่ใช้แล้ว แล้วนี่ใครเรียกมาเนี่ย เพราะพ่อแม่ก็ไม่ได้เรียก ไอ้คนส่งบอกว่า ได้โทรศัพท์จากเด็กคนหนึ่ง ให้เอาออกซิเจนมาส่ง เมื่อกี้นี่เอง พ่อแม่นี่งงเลย ไอ้เด็กคนนั้นคือใครนะก็คงจะเป็นลูกของตัวเองนั่นแหละ แล้วโทรได้ยังไง อันนี้เราพูดถึงโทรหลังตายนะอันนี้ก็มีนะแต่ว่า มัน มันนอกประเด็น